大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีที่เรามีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ได้รู้ว่าน้องๆ BonBon Girl ทั้ง เจ็ด คนของเราเนี่ย จะได้ไปร่วมงาน Gala New Year Concert ในครั้งนี้ด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะครับเป็นการออกช่อง ซี ซี ที วี ของน้องๆนะทุกคนต้องถือว่า โอ้โห นี่ถ้าแบบไม่เปี้ยงไม่ปังจริงๆนะฮะไม่สามารถไปอยู่ในรายการนี้ได้จริงๆนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การโชว์ของน้องๆบงบงในครั้งนี้นะครับ น้องๆเองก็จะมาครบ เจ็ด คนด้วยนะทุกคน แต่เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าโชว์ของน้องๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ซึ่งในครั้งนี้นะน้องๆก็งัดมาด้วยกันทั้งหมด สอง โชว์เลยนะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าทั้งสองโชว์ของน้องๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาดีกว่านะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ กับ BonBon Girls สามศูนย์สาม ครับ
请硬糖少女三零三 V Singer。
อ่ะมาแล้ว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  เอ็น จี โอ้สีสันคือแบบเป็นสีบงบงเลยอ่ะอีจินอุ้ยอีจินสวยมากโอ้ยสปิริตมากเนาะพี่เย่อะฮ่าเซนิงคิดถึงมากคิดถึงมากโอ้ออร่าจับมากเน่มาแล้วโอ้ยน่ารักอ่ะอ่ะเฉียวเฉียนโอ้เปลี่ยนลุคอีกแล้วทุกคนยี่ฝานโอ้ซิลินก็ดีมากอ่ะโอ้ยทุกคนลุคดีหมดเลยอ่ะอ่ะโอ้โหนี่คือใจนี่คือแบบถ้ามีกลองมาด้วยนะแบบปีใหม่ก็รัวกลองไปเลยสิจ้าโอ้ยยอมใจเจ้าเย่มากอ่ะเฮ้ยต้องน้องร้องสดนะทุกคน โอ้ย โอ้แดนเซอร์เอากลองมา อู้ หัวเสียงไปเลยจ้า โอ้ยเนี่ย อ่ะอันนี้เป็น stage ที่น้องๆเต้นร่วมกับเขาเรียกว่าเป็น วี อาร์ เนาะ คือช่วงนี้แบบ มาเล่นกับ วี อาร์ บ่อยมากอ่ะ อ่า อืมด้วยความร้องสดทุกคนมันจะมีเสียงแบบเสียงลมหายใจน้องๆมาด้วยอ่ะ เอาซิเอาซิ โอ้ยปังอยู่นะ โอ้โอ้เซียนหนิงเปียกกางเกงอ่ะ อืม โอ้ยแน่ เฮ้ยตัวการ์ตูนน่ารักเนาะ แล้วเต้นเหมือนจริงมากเลยนะเฮ้ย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 วู้ ไอ้หวาน โอ้ my god อันนี้ดีมาก โอ้ย battle ดีมากอ่ะ เออ เออ โอ้ยเราชอบอันนี้อ่ะขนลุกขนลุก วู้ เออมันต้องอย่างนี้สิ
旁边普通的路人在普通的桥，我普通的灵魂在普通的触角，在普通的动词打词中普通的燃烧，普通的 disco，我们普通的摇，
อ่ะ
我普通的心在普通普通的跳，
เออมันมีความแบบดิสโก้ดิสโก้เนาะ
的
แบบชื่อเพลงเลยอ่ะ
节奏在普通的动次打次之中冲上云霄。
อุ้ยจบแล้ว
谢谢硬糖少女三零三V Singer 的精彩表演。
โอ้ยดีอ่ะ อุ้ย ท่าจบดี อ่ะ ทุกคนจบแล้วนะฮะสำหรับ สองโชว์นะครับในงานกาล่าคอนเสิร์ต New Year Party นั่นเองทุกคนต้องบอกว่าในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยนะของประเทศจีนเหมือนเวลาแบบเหมือนเราอ่ะเหมือนแบบเราก็ต้องแบบดูช่องเจ็ดช่องสามใช่ไหมเวลาที่แบบมีงานปาร์ตี้เขาดาวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบช่องเจียงสู่ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่แบบคนจีนส่วนใหญ่มักดูกันช่วงแบบเขาดาวกันด้วยนะทุกคน ก็ถือว่าแบบน้องๆได้รับโอกาสที่ดีมากๆเลยนะฮะที่ได้ขึ้นโชว์ในครั้งนี้แล้วไม่ใช่แค่หนึ่งเพลงเท่านั้นนะฮะได้ขึ้นโชว์ถึงสองเพลงเลยทุกคนก็ถือว่าเฮ้ยบงบงคือแบบ มัน จะบอกว่ายังไงดีเราภูมิใจกับน้องจริงๆที่แบบเออน้องได้มีโอกาสขึ้นในเวทีครั้งนี้นะครับเพราะว่าเราเองเราก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้เห็นน้องๆเนี่ยคือขึ้นโชว์ด้วยกันใน stage ใหญ่ๆมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยเนาะแต่พอได้กลับมาเห็นน้องๆอยู่ด้วยกันทั้งเจ็ดคนแล้วรู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะก็ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับจริงๆน้องๆเองก็เหลือเวลาอีกแค่แบบไม่กี่เดือนเองเนาะ หกเจ็ด เดือนเองน้องๆก็จะแบบหมดสัญญาของวงบงบงแล้วนะครับยังไงเราคิดว่าหลังจากนี้ไปนะครับ หกถึงเจ็ด เดือนนี้เรามาช่วยกัน support น้องๆบงบงกันดีกว่านะครับไม่ว่าผลงานน้องๆจะออกมาเป็นเดี่ยวเป็นกลุ่มนะครับเราอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วย support น้องๆในนาม BonBonGirl เนาะเพราะว่าแบบระยะเวลามันเหลือน้อยลงแล้วจริงๆนะครับแล้วก็เราเสียดายความสามารถที่แบบน้องๆอยู่ด้วยกันทั้งเจ็ดคนจริงๆอ่ะยังไงถ้าเกิดหลังจากนี้นะฮะน้องๆมี stage มาอีกนะครับเดี๋ยวอาร์มจะมาทำ react ให้เพื่อนๆได้ดูอย่างแน่นอนเลยครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบ react เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะยังไงไว้รอติดตามผลงานของน้องๆบงบงกันในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะว่าน้องๆเนี่ยจะมีผลงานอะไรปังๆมาให้เราได้ดูอีกบ้างนะครับงั้นเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ